สวัสดีค่ะ FC วันนี้นะคะแม่ก็จะมาทำคลิป โต้ผู้ชายคนหนึ่งที่ ออกมาบอกว่า รู้กฎหมายมาแล้วลำห้วยเป็นที่ลำห้วยสาธารณะก็ใช่นะคะก็ใช่นะ ลำห้วยอาจจะเป็นลำห้วยสาธารณะอย่างที่คุณพูดก็ได้แต่ว่าแม่จะทำให้ดูเห็นปากทางนั่นไหมคะปากทางนั่นคือถนนใหญ่ แล้วก็เป็นทางซอยเข้ามาในที่ของแม่ตรงนี้เรามีรั้วรอบขอบชิดนะคะนะนี่เรามีประตูมีรั้วนะคะ เรามีประตูเรามีรั้วตรงนี้อันนี้คือที่ของแม่ค่ะที่ของแม่เมื่อวานรถช่างวาก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะตรงที่ไม่มีใบไม้ตรงนี้ค่ะเห็นไหมตรงนี้นะคะนะเมื่อวานรถช่างวาจอดอยู่ตรงนี้ นะ แล้ว ผู้หญิงคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในที่ของเราเลย นี่ แม่จะถ่ายให้ดูเลยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดปื๊ดตรงนี้เลยอย่างมั่นอกมั่นใจ แล้วที่ตรงนี้คือ รถแม่ก็จอดอยู่ตรงนี้ตรงรถ สีขาวของช่างวานี่แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้เราจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้วันนี้เราจอดตรงนี้นะคะ ทีมช่างทำบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะช่างทำบ้านอยู่ตรงนี้แล้วคุณเข้ามาในที่ที่มีรั้วรอบขอบชิดอ่ะ ถ้าเป็นที่ของคุณคุณจะรู้สึกยังไง แล้ว คุณเป็นคนของ คนที่เราพิพาทกันอยู่นะ คุณเป็นคนที่อยู่ฝั่งโน้นชัดเจน แสดงตัวว่าชัดเจนเลย จริงๆแล้วคุณจะเดินลงมาตรงนี้ก็ไม่แปลกนะคะอันนี้ไม่ใช่ที่ของเรานะตรงไถแล้วตรงนี้นะคะไม่ใช่ที่ของเราเลย คุณจะจอดตรงถนนแล้วเดินไปฝั่งที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่แปลกนะแต่นี่คุณเลี้ยวรถเข้าไปจอดในที่ของเราเลยตรงรถยนต์สีขาวจอดตรงนี้เลี้ยวรถฟืบเข้าไปจอดเลยแล้วถือกระทงเดินลงไปตรงสวนตรง ตะข่ายสีเขียวที่พ่อเขาทำไว้ต้นกล้ายางพารานะคะ ตรงนี้ช่างเขาทำบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือเรามีรั้วนะเรามีรั้ว นะคะ แม่จะอ้างสิทธิ์บุกรุกค่ะ แม่ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับที่สาธารณะเลยคุณบุ่มบ่ามเข้ามาเลย ถ้าเป็นที่ของคุณนะคุณจะพอใจไหมล่ะ คุณจะพอใจไหม คนบางคนนะคะแค่สาดกล้องติดกำแพงบ้านน่ะคุณก็ยังโวยวาย แล้วนี่อะไรเข้ามาจอดรถในรั้วของเราเลย ว่าจะจบแล้วนะว่าจะไม่อะไรมากแล้วนะคะว่าจะจบแล้วนะ แล้วคนของเราก็อยู่กันตรงนี้เต็มเลยคุณไม่พูดไม่จาอะไรสักคำเข้าไปจอดรถถ้าเกิดคุณเข้าไปจอดรถแล้วยิงคนของเราล่ะอันนี้พูดในแนวเรื่องจริงเลยนะพูดในแนวอิงความเป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าเราอยู่คนละฝั่งคนละฝ่ายกันก็อย่ามายุ่งกันนี่คุณเข้ามาในรั้วเราเลย จะมาอ้างหาหน่อมงหน่อไม้อะไรพวกนี้คือ เรา คิดในมุมของ จุดประสงค์มากกว่า จุดประสงค์ของคนที่มาว่าเข้ามาเพื่ออะไร นะคะ เข้ามาเพื่ออะไร ถ้าแค่จะปล่อยไอ้เจ้ากระทงนั่นน่ะ จริงๆแล้วนะคะ ขี่มอไซค์ตรงไป คือมีท่าน้ำฝั่งทางขวามือที่เป็นบ้านของแม่นี่ ลงได้ทุกที่นะคะ ลงได้ทุกที่มันเป็นทางน้ำไหลได้หมดเลย เพราะว่าตรงนี้ตรงหน้ารถนะคะ ตรงหน้ารถตรงต้นไม้ใหญ่ มันก็จะเป็นห้วยยาวไปเลย จะตรงไปสักหน่อยแล้วค่อยลงก็ได้นะคะ ถ้าไม่ต้องการจะทำอะไรที่แบบว่า ให้เหนือความคาดหมายของคนอื่นๆนะ แต่แม่ก็ไม่ได้โง่เท่าไหร่ ก็ไม่อยากจะไปอธิบายมากมายว่า จุดประสงค์ของคุณนะเพื่ออะไร แต่แม่มีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องครอบครัวของแม่นะคะ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของแม่ คุณเข้าประตูเข้ามาจอดเลย คุณเข้ามาในรั้วเลย นะ นี่เข้ามาจอดตรงท้ายรถกระบะตรงนี้นะ เมื่อวานมีรถกระบะคันหนึ่งที่จอดอยู่ก็คือรถพ่อ แต่ว่ารถช่างวาก็คือจอดอยู่ตรงที่โล่งตรงนั้นนะ เราไม่ได้จอดเรียงกันแบบนี้เมื่อวานนะ แล้วก็มาอย่างนี้เลย มาตามนี้เลย ลงมาเลย นะ ทะลุสวนผักหวานแล้วลงไปเลย แล้วก็ลงไปตรงต้นกล้วยนั่นเลย ห้วยอยู่ตรงนั้นนะคะ ห้วยอยู่ตรงนั้น มันควรไหมทุกคน มันควรไหม นะ แล้วช่างเขาทำบ้านอยู่ตรงนี้นะ นี่ใกล้ๆนี่เอง ช่างมีอยู่ตั้งหลายคน ทำไมคุณไม่ขออนุญาตไม่พูดไม่จาอะไรสักคำเลย แล้วก็มีไอ้ผู้ชายหน้าโง่คนหนึ่งที่ออกมาไลฟ์ว่าคนที่โพสต์อะว่าแม่โพสต์นะคะ เมื่อวาน คือแม่ไม่ได้หวงหน่อไม้หรอก แม่ไม่ได้หวงหน่อไม้ แต่คุณเข้ามาในที่ของฉัน ซึ่งคุณเป็นคนของ คนของคนที่เราพิพาทกันอยู่นะอะ แล้วมีปัญหากันไม่ใช่ว่าเล็กๆน้อยๆนะ คอขาดบาดตาย นะ คุณเข้ามาอย่างนี้ได้ยังไง เรามีสิทธิ์จะแจ้งความบุกรุกได้นะคะ คุณถามของคุณของคนของคุณก่อนนะ คุณถามคนของคุณก่อน ว่าเข้ามายังไง เข้ามาตรงไหน ห้วยนะมันก็ใช่นะคะ ถ้าคุณเดินตามน้ำมาน่ะ เราก็จะไม่ว่าอะไรสักคำเลย ถ้าคุณเดินตามน้ำมาหาปูหาปลาหรืออะไรนะ แต่นี่เดินดุยๆเข้ามาในที่ของเราเลย แล้วลงไปปล่อยกระทง ซึ่งกระทงอันนั้นน่ะ มันมีไอ้พวกที่ทำเกี่ยวกับคุณไสย นะ พอแม่ถามก็บอกตอนแรกบอกว่าแก้ขี้กากขี้เกื้อนอะไรก็ไม่รู้ ไปไปมามาก็บอกว่าแก้ไฝ อะไรนะ ตัดไฝอะไรนี่ แก้ขี้ไฝ ฆ่าไฝ ไปไปมามาก็บอกสะเดาะเคราะห์ กระทงอันเดียว สะเดาะเคราะห์น่ะ แถวนี้เขาไม่ใช้หญ้าคากันหรอกค่ะ ถ้าไม่ทำคนอีสานน่ะหญ้าคาเขาทำให้ติดให้มันคาให้มันติด ให้มันแบบ ทำอะไรก็ให้มันติดมันคาไม่ให้สะดวกราบรื่น ความหมายแม่ก็รู้นะคะ แต่ไม่อยากจะอธิบายมากนะ คนอีสานทุกคนเขารู้สะเดาะเคราะห์ใครจะเอาหญ้าคามาใส่ แต่ก็ไม่ว่าอะไร แม่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องบุกรุก เพราะว่าคุณบุกรุกบุกเข้ามาในที่ของเราเลย ที่ของแม่มีประตูนะคะ มีประตูนะ นี่ จะมาหาหน่อมงหน่อไม้อะไรก็หากันได้ทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามองที่เจตนาของคนที่มามากกว่า ตรงนี้มันเป็นประตูนะคะ เห็นไหมทุกคน เรามีรั้วรอบขอบชิด เรามีลวดหนามเรียบร้อยนะคะ เรามีลวดหนาม เรามีรั้วนะ นี่เห็นไหม จะมีลวดหนามนะคะ นี่ เพราะเมื่อก่อนแม่ก็เอาวัวมาไว้ แม่ก็ทำรั้วลวดหนามไว้หมดเลย ป้องกันทรัพย์สินของเรา นี่คอกวัวแม่อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนะ แต่เรามีรั้วนะคะ ไอ้ราวเหล็กอันนี้คือประตูนะคะ เราเปิดเข้าออกได้นะ นี่เรามีประตู แต่ว่าเมื่อวานคือช่างเขาทำงานอยู่ เราก็ไม่ได้ปิดไว้ ชาวบ้านที่มาหาหน่อไม้นะแม่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะคะ มองที่เจตนามากกว่าว่าเขาเข้ามาเพื่ออะไร จงใจเข้ามาเพื่ออะไรนะ ก่อนที่จะพูดอะไรถามคนของคุณก่อนไหม ว่าไปในที่ของเขาหรือเปล่า ไปบุกรุกที่เขาจริงหรือเปล่า จะเอากระทงมาลอย ก็ลอยมาสิ น้ำก็ไหลตั้งเยอะตั้งแยะ มันที่ของแม่แค่หน้าทาง40 เอ้ย 40 เมตรเองค่ะ ตรงนี้หน้าทางแค่ 40 เมตร ห้วยมันยาวมาก คุณจะไปลงตรงไหนก็ได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาลงในที่ของฉัน คุณเจาะจงเกินไป แล้วเข้ามานี่มีคนอยู่ มีคนอยู่ แต่คุณไม่พูดไม่จาไม่ถามไถ่อะไรสักคำว่าคุณเข้ามาทำไม ไม่ได้บอกช่างวาเลยว่าเจ้าของที่เขาอยู่ไหม นี่ป้าขอเดินลงไปตรงนี้หน่อยนะ ไปปล่อยกระทงเอง และจริงๆอะนะ นี่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ไม่มีรั้วนี่ก็เป็นที่ของคนอื่นเขา คุณสามารถเดินลงไปได้ เดินลงไปได้เหมือนกัน แต่คุณไม่ลง ทำไมล่ะ เดินไปตรงโน้นนะคะ ไปตรงโน้นอ่ะ ตรงสุดเสาปูนเห็นไหม รั้วที่เป็นเสาปูนอ่ะ มันก็เป็นที่สวนหวายของยายอุ่น ก็ลงท่าน้ำได้เหมือนกันอีก ทำไมไม่ไป ผู้รู้กฎหมายคนนึงไอ้ผู้รู้กฎหมาย ไอ้ผู้ชายคนนึงที่บอกว่ารู้กฎหมาย แม่ก็พอรู้กฎหมายว่าคุณบุกรุกนะ ที่ห้วยอาจจะเป็นที่สาธารณะก็อาจจะใช่นะ แม่ไม่รู้กฎหมายหรอกค่ะ นะ แต่แม่รู้ว่านี่คือการบุกรุก เจ้าตัวเขาที่เอากระทงมาลอยอ่ะ เขาก็ยังออกมาขอโทษเลย อย่ามาแถนะ เจ้าตัวน่ะ เขาขอโทษแม่แล้ว เขารู้ดีว่าเขามาทำอะไรในที่ของแม่นะ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะทุกคน ก็อยากอธิบายให้รู้ว่าความเป็นมามันยังไงนะ นี่ทางมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือทางลึกเข้าไปเลยนะ ลึกเข้าไปในสวนของชาวบ้านเขา นี่หน้าทางของแม่แค่ 40 เมตรเองค่ะ บอกว่าขี่รถไปอีกมันไกล ไกลก็ขี่รถไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เดิน นี่นะคะ ปากทางแค่นี้เอง ตรงสีขาวๆนั่นอ่ะ เป็นถนนใหญ่นะ เป็นหลังคาบ้านของชาวบ้านนะคะ คุณแค่ขี่รถลงมาตรงนี้ประมาณสัก 100 เมตรได้ไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ขี่ฟึบเข้ามาในที่ของเราเลย จริง ๆ แล้วคุณจอดหน้าทางซอย แล้วคุณก็เดินเข้าไปในที่ที่แบบเนี่ย ตรงข้างหน้าตรงนี้มันก็โล่งอยู่ มันก็ไม่ได้รกอะไรมาก จงใจเกินไปแล้วนะ จงใจเกินไปแล้ว แล้วจะไม่ให้แม่ว่านี่มันไม่ได้นะ ถ้าเป็นที่ของคุณล่ะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทำคลิปไว้แค่นี้ค่ะ